สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาดูตัวละครนะที่ผมเพิ่งได้มาเลยนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับแมกมา rank N นะครับผมเชี่ยเป็นไงโคตรโหดนะครับนะซึ่งไอตัวนี้นะครับในวิธีหาของมันนะก็คือชั้น100นั่นเองนะครับไม่ชั้น100ใน100ชั้นชั้นที่50นั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดีกว่านะซึ่งเพราะว่ามันเวลามาพอดีนะโอเคนะผมไปถึงชั้น50แล้วนะครับเราสามารถที่จะ warp ไปชั้น50ได้เลยนะครับมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับนะคือ damage มันแรงกว่าสโนอีกนะครับผมนะก็ ไอสโน rank N นะครับผมนะคือ damage ตีปกติมันแรงนะแต่ว่า ulti มันช้าไปนิดหนึ่งนะครับผมว่านะผมว่า เดี๋ยวผมให้ดูเหตุผลว่าทำไมมันดีกว่าสโนนะเดี๋ยวขอตีไอตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ซึ่งไอตัวนี้นะครับนะชั้น50นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมดูดิเห็นไหมตัวแดงๆตรงนั้นนะครับนะวิธีการหาของมันนะฮะก็ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมจะมาตีมันก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาพูดนะครับผมซึ่งไอ้นี่นะครับนะ damage นะอยู่ที่78 QI นะครับนะในเลเวล360นะครับผมนะโอเคถ้าผมใส่ relic เข้าไปล่ะมันจะ damage ขนาดไหนฮะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมใส่ relic drop นะครับผมนะไอถ้วยนี้ก็ drop จากไอตัวแดงๆตรงที่ผมตีตรงนี้นะครับผมนะทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวผมจะทำการ ใส่ relic เปลี่ยน relic สุดโหดผมก่อนแล้วกันนะมงกุฎ SS นะครับผมนะแล้วก็ตามด้วยเกตมดนะครับผมนะเกตมด เบลุนะครับผมนะไปตีมันจะมีโอกาส drop นะครับแล้วก็ตีไอเจ้าตัวนี้นะครับผมนะ Echo Shard นะครับนะหาได้จากดันบีดนะครับผมนะแต่ละอันนะฮะมันมีความสามารถนะฮะในการบวกเลเวลเงานะ14นะแล้วก็5นะฮะแล้วก็ Shadow Damage อีก22นะฮะแล้วก็Shadow Level 19 เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะฮะ ปั๊มเขาให้นะ 2.52 SX นะครับผมในเลเวล399 นะครับค่อนข้างที่เยอะและเกือบ400 นะครับผมนะทุกคน แล้วก็ซอง N ของผมนะ damage 1.43 SX นะครับผมนะฮะก็เลเวลที่399 เช่นกันนะครับผมนะอันนี้ซอง N ก็หาได้จาก100ชั้นเหมือนกันนะฮะชั้น 35 ขึ้นไปนะครับผมนะถ้าซองอยู่ชั้น 35 ก็มีโอกาสติด rank N นะครับผมแล้วก็มีติด rank N บวกด้วยนะถ้าโชคดีพอนะครับผมเนาะ นี่ครับผมซึ่งแรงกว่าทรง N อีกนะครับทุกคนดูดิ โอ้แต่ถ้าทรง N บวกก็คือแรงสุดในเกมนะครับทุกคนตัวมันตัวอวยนะตัวนี้ แล้วตัว damage ธรรมดาไอตัวธรรมดาก็ rank G 200 QI นะตัวกระจอกนะครับผมนะถ้าติด rank N แล้วก็ damage จะแบบกระโดดมาคนละโยชน์แบบนี้เลยนะครับผมทุกคน DPS ผมตอนนี้เอ้ยผมไม่ได้ตีนี่หว่า DPS ผมตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่25 26 29ฮะ อยู่ที่19 SX นะครับผมนะ DPS ผมตอนนี้ ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยทีเดียวฮะ และส่วนใหญ่คือในทีมนะสังเกตผมนะในทีมผมจะใส่แค่ตัวโอคารุนแล้วก็ตัวแมกมานะผมไม่ใส่ตัวสโนแล้วนะถามว่าทำไมนะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับผมนะถามว่าทำไมผมไม่ใส่ตัวสโนตัวสโนมันกากครับผมพูดตรงๆมันก็ไม่ได้กากหรอกใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีไอตัวโอคารุนหรือตัวแมกมาใช้ไอพวกนี้ดีกว่านะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าผมขออนุญาตแบบขอตีก่อนละกันเผื่อได้ฮะเผื่อได้ rank N สักตัวนะครับผมนะ แต่ถ้า100ชั้นมามี ซองนะผมแนะนำให้ไปตีซองดีกว่ามันมีโอกาสติดไปแรง N บวกนะครับผมนะค่อนข้างที่โชคดีมากๆเลยถ้าใครได้นะโอ้เกลือครับผมไม่ลุกเลยฮะออกดีกว่าออกแล้วเข้าใหม่ อ๋อจังหวะนี้เน็ตผมก็หลุดไงทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวผมก่อนที่ <laughs> อันนี้ผมขอเรียกโปรโมทนะครับนะฮะไออะไรวะ UgPhone นะครับนะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะสำหรับใครที่แบบกำลังมองหาแอปนะผมก็แนะนำแอปนี้เลยนะครับนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะใช้โค้ดผมด้วยนะคุณจะใช้ฟรีได้นะครับผมนะ4ชั่วโมงว่าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็มีเพชรฟรีด้วยนะครับผมนะลิงก์โหลดใต้คลิปนะแอป UgPhone นะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะลองใช้ก็ได้นะครับผมนะลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับผม โอเคเราเข้ามาใหม่นะครับผมนะ โอเคมากันต่อนะครับนะเมื่อกี้แฟนผมโทรมานะครับผมนะทุกคนโอเค โอ้ยโอ้โหไอเงามันชอบบั๊กเงี้ยผมไม่ชอบเลยว่ะทุกคนวิธีการแก้นะครับผมนะก็ให้ปิด auto นะครับผมนะแล้วก็รอมันสักพักนะโอเคให้มันสงบศึกก่อนนะแล้วก็กดตีอีกที <laughs> แม่งก็มันบั๊กนะแม่งไม่แก้สักทีนะเป็นมา 3-4 ซีซั่นแล้วนะครับผมนะไอ้ 3-4 อัปเดตแล้วนะ แม่งก็ไม่ยอมอัปเดตสักที ดูดิ โอเคใกล้ตายแล้วนะครับผมนะมาดูกันสกัดติดปะวะขอสักทีเถอะ แรงเอ็นโชว์คนดูหน่อยดิ ป้าบเขาให้เกลือครับผมเฮ้ยแม่งไม่ลุกเลยอีกรอบน่าจะทันนะฮะโอเคมาอีกรอบนะครับผมนะก็เราใครที่ถึงชั้น50นะก็ปั๊มแบบนี้นะครับรัวๆนะก็มีโอกาสได้แรงเอ็นแบบเยอะมากนะฮะแต่ว่าผมพูดไปงั้นแหละนะครับนะแต่ผมก็ได้เพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวนะทุกคนเงาแม่งบั๊กอีกอะแม่งน่าเบื่อจริงๆนะ มันบั๊กอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไม่ยอมแก้สักที โอเค ปั๊มงี้เรื่อยๆฮะมีโอกาสได้ครับผม แรงเอ็นโชว์คุณดูหน่อย ยังไง ดาบผมนะฮะก็อยู่ที่แรง S อยู่นะครับผมนะฮะนี่เห็นไหม sharp 8นะครับอยู่ที่342 QI นะฮะ ดูดิ ยังไม่ได้รวมนะอันนี้น่าจะยังไม่ได้นะน่าจะได้แค่ ดาบ B 2เล่มนะฮะดาบ B 2เล่ม แล้วก็ดาบแดงนะฮะผมได้แรง S เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ sharp 8นะไม่รู้ว่ามันแรงกว่าหรือเปล่าน่าจะแรงกว่านะน่าจะแรงกว่าดาบทอง S นะแต่ว่าไม่ได้ sharp ทอง8ประเด็นอะ สักที ผมขอชุบมือเองดีกว่า ชุบมือเองฮะ1 2เอาแล้วลุกไง เยี่ยลุกไงทุกคนดูกันนะแรงเอ็นหรือเปล่าครับผม โอ้มันไม่อยู่ตรงนี้วะทุกคนถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช้แรงเอ็นแล้วทุกคน โอเคลองเลื่อนดู โอ้ rank G ฮะผมมีตัวเศษอยู่ตัวหนึ่งด้วยทุกคน โอเค rank G ฮะไม่เป็นไร โอเคนะครับผมนะน่าจะได้รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดู damage กันดีกว่านะว่าแมกมา N นะครับนะหรือว่าไอตัวแมกมานะมันดีกว่าสโนยังไงวะพี่นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับผมนะเดี๋ยว โอเค นี่นะครับผมนะซึ่งแมกมานะฮะ rank G นะวัดเราวัดแค่ rank G นะครับผมนะโอเคผมจะถอดแมกมาสักตัวหนึ่งแล้วก็ใส่สโนมาสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะเพื่อให้ level damage เท่าๆกันนะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่นะฮะ ไอสโนมันอยู่ข้างบนแมกมาไม่ใช่หรือพี่ทำไมแมกมามันดีกว่าอะไรอย่างงี้นะครับผมคือแมกมาเอ๊ะสโนนะ damage อยู่ที่239นะฮะ54นะครับผม23954นะแล้วก็ แมกมานะ234.22นะฮะก็อย่างที่เห็นนะมันห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะฮะเห็นไหมห่างประมาณ2 2 4 QI ป่ะ5 QI ห่างประมาณ5 QI ได้นะครับผมนะทุกคนดูดิแต่ว่า สิ่งที่แบบ เขาเรียกอะไรนะสิ่งที่แบบว่ามันเห็นผลจริงๆมันคือแอนิเมชันในการ ulti นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวให้ทุกคนดูซึ่ง ulti แต่เดี๋ยวผมดู ulti damage ulti ด้วยนะซึ่ง ulti ของมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับสโนมันจะแรงกว่านิดหน่อยนะอย่างที่ผมบอกนะฮะ สโน เฮดสโนนะฮะ239นะครับผมนะ2 293นะ293 SX นะครับ293เนี่ยอันนี้290นะห่างกันแบบ 0.3 อ่ะห่างกันแค่ 0.3 นะครับผมนะคือมันห่างกันนิดเดียวห่างกันมากๆนะครับสโนมันจะเก่งกว่านิดเดียวจริงๆนะแต่ว่าที่มันเห็นต่างเลยนั่นคือ ระหว่าง DPS นะครับผมนะซึ่งแอนิเมชันของไอ้เจ้าตัวแมกมามันมาไวกว่ามากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู <coughs> ผมถอดหมดเลยละกัน ผมจะใส่สโนก่อนอะใส่สโนก่อนนะฮะนี่ฮะ239นะ เลเวลโอเคไปตี DPS นะอยู่ที่สูงสุดเท่าไหร่ไปดูกัน800 900ฮะ1 SX นะครับผมนะDPS นะอยู่ประมาณ1 SX เมื่อกี้เห็นปะ สูงสุดนะ1.65นะเอ้ย 1.065 นะประมาณนี้ เนี่ย ใช่ปะ606เฉยๆฮะโอเคไปดูตัว ของทางด้าน แมกมาบ้างดีกว่าทุกคนแมกมา G โอ้อยู่ล่างเลย แมกมา G อยู่ล่างเลยทุกคน โอเคฮะ ไหนดู เดี๋ยวต้องถอนก่อน DPS มันหลง damage มันยังเหลืออยู่ damage ของไอสโนมันยังเหลืออยู่ทิ้งก่อน โอเค ของเจ้าสโนนะครับมันอยู่ไหนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม DPS เห็นปะ สังเกตง่ายๆแค่นี้รู้แล้วนะครับผมเนี่ยสโนนะมันจะอยู่ที่ 1 SX จุด06นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ 1.06 SX นะฮะแต่ว่าแมกมานะมันโดดขึ้นไปนะครับผมนะเอ้ยดันใหม่มานะแมกมานะมันโดดขึ้นไปนะเห็นปะ 1.30 xx นะครับผมนะคือมันเห็นแบบเห็นผลมากเลยนะไม่ต้องแบบไปสืบอะไรแล้วเอาพูดตรงๆเห็นไหม เห็นไหมถามว่าพี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะพี่นะครับเดี๋ยวไม่ให้ทุกคนดู เปิดแอนิเมชัน สังเกตนะ ulti ของไอ้เจ้าแมกมานะ บัมจบ <laughs> แมกมา skill เดียวจบนะครับผมนะบัมจบนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็น ของไอ้เจ้าตัวสโนว์นะครับนะมันลีลานะครับผมนะมันแอคอะมันค่าเยอะนะครับผมนะพูดตรงๆอะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูอะ เดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่หมด เดี๋ยวเริ่มใหม่หมด โอเคเดี๋ยวดูฮะ เดี๋ยวดูของไอ้สโนว์นะสโนว์กับแมกมาเนี่ยแมกมาจบละแม่งสโนว์แม่งยังลำอยู่เลยเห็นปะมันมัวแต่ต่อยอยู่เลยแมกมาแม่ง skill จบแล้วทุกคนเนี่ยจบ2รอบละเนี่ยดูดิ เนี่ยฮะแมกมาจะรอบที่3ละ เนี่ยรอบที่3ละสโนว์เพิ่งรอบที่3ดูดิ แมกมารอบที่4แล้วทุกคน <laughs> สโนว์รอบที่4แมกมารอบที่5แล้วเห็นปะคือมันแอนิเมชันมันเร็วกว่ามากนะครับไอ้เจ้าแมกมานะครับผมนะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวโอคารุนกับแมกมานี่คือผมยังไม่ได้ลองดูเลยว่าใครเร็วกว่ากันนะโอเคถือว่าถือโอกาสมาดูเลยแล้วกันว่าตัวไหนเร็วกว่านะครับผมนะซึ่งแมกมานะอยู่ประมาณ 0.3 ใช่ไหมเดี๋ยวดูโอคารุนดีกว่านะโอคารุนมันจะเท่าไหร่นะครับผม โอเคโอคารุน บ๊อบ2 จุดพอๆกันนะครับผมนะเหมือนโอคารุนจะแรงกว่านิดหน่อยนะ นิวดิโอคารุนนะมัน ulti เร็วเหมือนกันนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกนะถ้ามีโอคารุนกับแมกมานะผมแนะนำให้ใช้แทน ไอ้เจ้าสโนว์นะครับสโนว์แม่งกากนะฮะพูดตรงๆอะ best equip แต่ว่า best equip แม่งชอบใส่สโนว์ให้ผมให้ทุกคน ถอดก่อน ถอดก่อน โอเคแล้วก็ไปใส่ แมกมาฮะ ใส่โอคารุนก่อนดีกว่าโอคารุนมันดีกว่านิดนึงฮะแต่ก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับผม ครบยัง ใคร2ตัว โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องมีประมาณนี้นะเอาไปว่าลาก่อนกันละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูจบนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้บายครับผม